นี่นั่งเลยงั้นมึงนั่งเลย
Oh, it's not bangable.
เฮ้ยมึงแค่อดทนไว้ มึงแค่อดทนไว้ แล้วมึงได้ด้วย
BTL go crazy.
Yeah, all I want is ice on my wrist, Glocks in my hip.
อุ้ย
From behind, make a hit.
เชี่ยวะนะแม่ง
Garage, make a drop, make a drip, but I bag full of bands, new banks, new keys, got your sis in my line, she been loving on my hits, full mag on my line, I was spraying till I hit, make a jump, I gon' fly, make a jump, I gon' spin, I ride till I die, I live. All I want is ice on my wrist, Glocks in my hips, and baby, I can take it from behind, make a hit, and in my garage, make a drop, make a drip, but I bag full of bands, new banks, new keys, got your sis in my line, she been loving on my hits, full mag on my nine, I was spraying till I hit, make a jump, I gon' fly, make a jump, I gon' spin, yeah.
โลแล้วสองตัวนั้นอะโลแล้วมาก
One enemy remaining.
เออ
เฮียไอ้มึงฆ่ากูไอ้สัส
เฮ้ยโอเมนอยู่ซ้ายโอเมนอยู่ซ้ายโอเมนอยู่ซ้ายข้างล่างข้างล่างมีไอ้เหี้ยมึงเชื่อกูดิ
ตายแม่มึงอ่ะ อยู่ในซ้ายตัวหนึ่ง under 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 สวย
เดี๋ยว
น้องซ้าย สวย แค่แล้วมึงบอกกูอย่างนั้นอ่ะแทนที่กูจะพีไปขวากับ
ออกมึงก็ไปเฮียแล้วงั้น
ไม่น่ามา
เข้าเลย
ไม่มีมิดเลยไม่เห็นเฮ้ยมีตัวหนึ่งสวย เฮ้ยเหี้ยเกือบแล้วเกือบไปอินโฟแล้วไอ้เหี้ย
มันเข้าไหวปะ
ไอ้ สวยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สวย
สวย
ออกมาออกมาออกมาเก็บออกมา
อุ้ย ก็บอก
ไอ้ตอนไล่เกย์นะ
ได้ไหมแม่งชวนพี่เข้าห้องน้ำ
ไอ้นั่นเกย์นะ
ไม่ได้
ในวันพฤหัสไล่
เย้ ตึง ทำตรงได้หรือเปล่า
ทำตรง
อย่า ปาตรงกลาง
พวกกูต้องโฟกัสมึงเลยดิไอ้เหี้ยอย่างนั้นอ่ะต้องโฟกัสมึงอีกไอ้เหี้ย
ก็ต้องอย่างนั้นแหละในเมื่อกูปาไฟกูไม่กูปา
เข้าไปเคลียร์ในจุดที่แบบเพื่อนเขาเคลียร์กันไม่ได้แล้วมันต้องใช้แฟลชดีอย่าไปเคลียร์ในจุดที่มันใช้แฟลชไม่ได้ดิ
มึงกล่าวไว้ตรงกลางไอ้สี่ก็ดันกูโดนไปอยู่นั่นแหละ
สวยมาก สวย
เอาจะเอาอะไรจากกูอีกพูดมาดิ
เออลองซีทีลองซีที
มุ
One enemy remaining.
จะเอาอะไรจากกูอีกอะ
โลโลโล เอาดิ
มันไปนู่นแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันเข้าเอเวอร์เว้ย มันไม่วางสไปกันนะ ได้ต่าง300เลย
No charges left.
โอ้ยเหี้ยจะตาม
Reloading.
เฮ้ยหมู
No charges left. Oh, okay. We back in it now.
ไอตีซื้อให้กูหน่อยดิ
อืม
thank you
อ่ะไม่ปะคราวนี้กูไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะไม่ป่าไฟแล้วอ่ะกูไม่รู้จะทำยังไงแล้วอย่างนั้นก็ไม่ได้แบบนี้ก็ไม่ได้กูไม่รู้จะพูดอย่างนั้นแล้วดีเข้าไหน
อืม
ไม่ต้องพูดแล้วล่ะ
มันเข้าไปอ่ะมันไม่ต้องปาไฟก็ได้มันแค่แฟดสายแค่นั้นเอง